สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำวิธีการนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมแบบที่ 2 ในรูปสามเหลี่ยมนี้นะฐานมีเส้นนะเส้นที่ 1 2 3 4 5 ออกทางด้านนี้มีเส้น 1 2 3 4 5 6 แล้วก็โยงเส้นนะ ลากเส้นนะ ข้างบนจากนี่ลากลงมาด้านล่าง นะ ถามว่า ในรูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดอยู่กี่รูปนะอย่างเช่นนี้รูปที่1เห็นไหมจากนี่มานี่ รูปที่2นะรูปที่3นะทั้งหมดมีกี่รูป สูตรการนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะฐานมี n ด้านนะ n บวก1จุด ในภาพนี้นะ ฐานมี2ด้าน1 2ถามว่าในรูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป วิธีนับอย่างง่ายๆก็เขียนดึงเลข1ลงมา1บวก2ได้3มี3รูปง่ายเพราะนั้นคือแจงนับ1 2แล้วก็รูปใหญ่3นะ ตัวนี้จะแจงนับก็ได้นะแต่อย่าหลงนะ ให้นับแบบนี้ก็แล้วกันด้านที่1 2ด้านที่3 1ดึงลงมา1บวก2ได้3 3บวก3เป็น6มีทั้งหมด6รูป นะนี่เยอะมากขึ้นแจงไม่ไหวแล้วก็ใช้วิธีเขียนด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4เลข1ดึงลงมา1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10มีทั้งหมด10รูป นะแต่ถ้า มากขึ้นมากขึ้นจะนะ อาจจะต้องเขียน1ถึง100นะถ้ามี100ด้าน จัดรูปเป็นสูตรกัน นะ จำนวนด้านคือการบวกทบนะ n n ลบ1 n ลบ2จนกระทั่ง2 1นะใช้สูตรที่เรียนกันในชั้นม.ปลายก็ n คูณ n บวก1ส่วน2นะหรือจำง่ายก็ n บวก1เลือก2คำอธิบายโดยละเอียดอธิบายไว้ในคลิปนะช็อต32ลอง นะไปดูเพิ่มเติมได้นะแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเอาสูตรนี้ไปใช้งานกันอีกขั้นตอนหนึ่ง ตัวอย่างที่1นะในภาพนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป นะเดี๋ยวเราจะนับเป็นขั้นเป็นตอนนะ แล้วก็สรุปเป็นสูตร การนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะเราจะแจงนับโดยนะยึดที่จุด A เป็นจุดยอดนะจุด C เป็นจุดยอดนะมีการซ้ำกันก็คือนะ ถ้ามีด้าน AC ร่วมกันก็อาจจะเกิดการซ้ำ มี A เป็นจุดยอดแจงนับแล้วนะสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า สีเขียวรูปใหญ่สีม่วงนะ สีเหลืองอันนี้ แจงนับโดยนะ C เป็นจุดยอดนะสีดำ สีน้ำตาลสีแดงสีส้มรูปใหญ่ สีเขียวนะตัวนี้ก็สีฟ้า ขจัดการซ้ำก็คือดูที่นะมีด้าน AC เป็นฐานนะ1นะรูปนี้ซ้ำมาจากสีเหลืองตัวนี้กับสีเขียวตัวนี้ นี่คือซ้ำนะสีฟ้าตัวนี้มาจากไหนมาจากรูปนี้ แล้วก็น้ำตาลตัวนี้ ตัวนี้ก็ซ้ำมาจากไหนนะ มาจากเหลืองตัวนี้แล้วก็สีดำ นะตัวนี้มาจากรูปใหญ่นี่ไง นะ การนับจำนวนสามเหลี่ยมก็ว่า6บวก6ขจัดการซ้ำก็ลบทิ้งได้4 6บวก6ลบ4ก็เหลือ8รูป นะ NA ก็คือยึดที่จุด A เป็นจุดยอดนะ NC ก็คือยึดที่จุด C เป็นจุดยอด นะ AC ก็หมายถึงสามเหลี่ยมที่มีฐานเป็น AC นะนับเสร็จแล้วก็ นะ NA NC นี่คือนับจริงแล้วขจัดการซ้ำก็ลบทิ้ง นับโดยใช้สูตรนะ ในสามเหลี่ยมนะ ACD ในรูปนี้นะ มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป3เลือก2อันนี้ใช้สูตรในหน้าที่2นะเมื่อกี้เนี่ย3เลือก2มาจากสูตรในหน้าที่2ที่อธิบายเมื่อตะกี้เนี่ย ที่จุด B นะ มีสามเหลี่ยมกี่รูปนะหลักคิดแบบเดียวกันเลยก็คือ1ด้าน2ด้านนะมีอยู่3จุด ในบริเวณสามเหลี่ยมสีเขียว ACB มีทั้งหมด3เลือก2 3รูป นี่แจงนับโดยใช้สูตร เนี่ยนะจุด A เป็นจุดยอดนี่จุด A เป็นจุดยอด พอ C เป็นจุดยอดบ้างนะก็ใช้สูตรแบบเดียวกันแหละนะ 3เลือก2 3รูป C จุดยอดฐานที่ AB นะใช้สูตร3เลือก2ก็มี3รูป นะ การนับพวกนี้เนี่ยนะมีการซ้ำนะก็คือ มี AC เป็นด้านร่วมเนี่ยนะจะเกิดการซ้ำ ซ้ำนับยังไงนะ1 2 3 4นี่คือขจัดการซ้ำนะ หรือจะมองเป็นจุด2บวก2ก็ได้จุดนี้จุดนี้ก็หมายถึงว่า นะได้สามเหลี่ยม2รูปแล้วที่มีฐานเป็น AC จุดนี้กับจุดนี้ก็ได้สามเหลี่ยมอีก2รูปที่มีฐานเป็น AC นะ6นะบวก6ขจัดการซ้ำนะเหลือ8นะอันนี้ไม่ได้ใช้การแจงนับนะแต่ว่าใช้สูตรนับเลยละ ในบริเวณสามเหลี่ยมสีเหลือง ACD มี3รูปใช้สูตร ในสามเหลี่ยมสีเขียวนะ มี3รูปใช้สูตร3เลือก2ในนี้นะยึด C เป็นจุดยอดฐาน AE มีอีก3รูป นะ C เป็นจุดยอดฐาน AB มีอีก3รูป นะมีการซ้ำยังไงก็ยึดที่ฐาน AC และนับจุดเลย จุดนี้ก็นะสมในกับสามเหลี่ยม1รูปอะนะ1 2 3 4แต่ก็มองเป็น2บวก2เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสูตรทั่วไป นะ6บวก6ลบซ้ำถ้า4นะ เหลือ8นะในสามเหลี่ยมรูปนี้นะมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดกี่รูป จุดยอด A ฐาน CD ใช้สูตรนะเนี่ยจุดยอด A ฐาน CD เนี่ยใช้สูตร3เลือก2นะเพราะว่ามี2ด้าน3จุด ACE นะ มีอีก3รูปใช้สูตร3เลือก2จุดยอด A ฐาน BC ตัวนี้มีอีก3รูป มองทางด้านนี้บ้างนะ4เลือก2นะ พอยึดด้านนี้ก็4เลือก2ก็หมายถึงว่าจุดยอด C ฐานตัวนี้นะ4เลือก2จุดยอด C คิดบนฐาน AB มีกี่รูป4เลือก2รูป จับบวกกันแล้วนะขจัดการซ้ำ นะ ด้าน AC นะ3ตัวนี้มาจากไหน1 2 3เกิดรูปสามเหลี่ยม3รูป3ตัวนี้มาจากไหนมาจากจุดนี้ไง1 2 3เกิดสามเหลี่ยมอีก3รูปนะ งั้นตัวนี้คือ มี A เป็นจุดยอดตัวนี้มี C เป็นจุดยอดนี่คือขจัดการซ้ำ นั้นออกมาเป็น3 3 3บวกกัน6 6บวกกันขจัดการซ้ำก็ลบด้วย6มี15รูป ภาพเดิมเมื่อกี้นะแต่ว่า คำนวณเร็วขึ้นก็คือ2นะหมายถึงตำแหน่งนี้1นี่2 2คูณ4เลือก2นะยึดที่ A นะ3มาจากไหนนี่1 2 3 3เลือก2มาจากไหนนะถ้าคิด บน A C D จะมี3เลือก2รูป ขจัดการซ้ำนะ เลข3มาจากไหน1 2 3 3จุด เลข2มาจากไหน2เส้นเส้นที่1เส้นที่2ในภาพนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมด15รูป ในรูปนี้นะมีสามเหลี่ยมทั้งหมด กี่รูป A เป็นจุดยอดนะ เลข4มาจากไหนนี่1 2 3 4นะ บนฐานแต่ละเส้นนะ มี A เป็นจุดยอดจะเกิดรูปสามเหลี่ยมได้4เลือก2นี่ก็4คูณ4เลือก2ได้24 C เป็นจุดยอดบ้างนะถ้าคิดเส้นเดียว นะ C เป็นจุดยอดแล้วก็คิดบนเส้นนี้จะเกิดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด5เลือก2รูป มาจากสูตรในหน้าที่2ของคลิปนี้เลยนะ เลข3มาจากไหนเส้นนี้ เส้นที่2เส้นที่3มี3เส้น ในกลุ่มที่ C เป็นจุดยอดและฐานอยู่บน3เส้นนี้เนี่ยมีทั้งหมด30รูป ขจัดการซ้ำนะยึดที่ด้าน AC นะ จุด1 2 3 4แต่มีทั้งหมด3เส้นก็4คูณ3ขจัดการซ้ำก็คือลบทิ้งด้วย12แล้วก็มองเป็นสูตรเลย A เป็นจุดยอดนะ4คูณ4เลือก2 C เป็นจุดยอด3คูณ5เลือก2ขจัดการซ้ำ นะคำนวณแล้วมีทั้งหมด42ลูก ในภาพนี้นะมีทั้งหมดกี่รูป นะ มีการนับรูปสามเหลี่ยมมี2คลิปนะคลิปนี้กับคลิปก่อนหน้านี้นะไปเปรียบเทียบวิธีกันได้นะชอบแบบไหนก็เลือกตามความถนัด A นะเป็นจุดยอดฐานอยู่บนเส้นต่างๆนี้นะ5มาจากไหนมาจาก1 2 3 4 5 5เลือก2มาจากไหนคิดบน1เส้นแล้วใช้สูตรในหน้าที่2นะ5เลือก2จุดยอดเป็นจุด C คิดบนฐานนี้นะเลข4มาจากไหนนะมี4เส้นนะเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ในแต่ละเส้นที่ฐานเนี่ยนะเกิดรูปสามเหลี่ยมที่มี C เป็นจุดยอดได้กี่รูป6เลือก2ขจัดการซ้ำนะ บนฐาน AC นะ เลข5มาจากไหนนะมาจากจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่5เลข4มาจากไหนมาจาก4เส้น คำนวณแล้วออกมาเป็น90รูป นะ นักเรียนม.ปลาย5เลือก2นี่คุ้นเคยแน่นอนนะ นักเรียนม.ต้นก็ไปดูสูตรหน้าที่2ว่า5เลือก2เป็นพหุนามคืออะไร ต่อไปเราจะหาสูตรในกรณีทั่วไปแล้วนะ ในทำนองเดียวกันนะ บนด้าน AB มีทั้งหมด นะ n บวก1จุด n ด้าน บนด้าน BC มี m บวก1จุด m ด้าน จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4ละไว้นะ จุดที่ n แล้วก็จุดที่ n บวก1ก็จะมีทั้งหมด n บวก1จุด นะ n ด้าน n บวก1จุด ทางด้านนี้ก็เหมือนกันจุดที่1 2 3ถึงจุดที่ m บวก1มี m บวก1จุดมี m ด้าน นะแจงนับยึดที่จุด A นะ n มาจากไหนนะมีทั้งหมดนะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ถึงเส้นที่ n นะ m บวก1เลือก2มาจากไหน นะมาจากสูตรในหน้าที่2ฮะเพราะ คิดบนแต่ละเส้นนั้นนะคิดบนแต่ละเส้นมี a เป็นจุดยอดจะเกิดรูปสามเหลี่ยมได้ m บวก1เลือก2นะ ทางด้านนี้ยึดที่จุด C นะ M มาจากไหนนะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4มาเรื่อยถึงเส้นที่ M เส้นที่มี นะแล้วก็ C เป็นจุด ยอด นะ C แล้วก็คิดสามเหลี่ยมภายในบริเวณนี้นะ C เป็นจุดยอดคิดสามเหลี่ยมภายในบริเวณนี้มีเส้นนี้เป็นฐาน บนแต่ละเส้นนะ ที่มี C เป็นจุดยอดเกิดรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูป n บวก1เลือก2นะ สูตรนี้ก็มาจากหน้าที่2การซ้ำนะ NAC ก็คือการซ้ำบนด้าน AC มีจุดยอดที่ไหนได้บ้างจุดนี้นะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ นะ จำนวนการซ้ำโดยนับจากจุดยอดก็คือ m คูณ n เพราะฉะนั้นจำนวนรูปสามเหลี่ยมก็ NA บวก NC ลบด้วย NAC นะ แทนค่าแล้วจัดรูปพีชคณิตออกมาเป็น1/2 n คูณ m แล้วก็คูณกับ m บวก n ตัวอย่างที่1เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อกี้นะที่แจงนับกันนะ n 3 m 2แทนค่าสูตรในภาพนี้ทั้งหมด15รูป ตัวอย่างที่2ข้างต้นเมื่อกี้ที่เราแจงนับกันแหละนะ n เป็น4 m เป็น3แทนค่าสูตรได้42รูป ตัวอย่างที่3ข้างต้นนะตัวอย่างเดียวกันนะ n เป็น5 m เป็น4แทนค่าสูตรแล้วได้90เหมือนกัน การนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมมี2แบบนะในคลิปนี้ก็เป็นการนับแบบที่2หรือวิธีที่2การนับแบบที่1หรือวิธีที่1ย้อนกลับไปดูคลิปหมายเลข1447ได้ เอาละเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ